สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งร้านต้นไม้ ร้านต้นไม้อยู่ที่พรเจริญเนาะ ทางเข้าพรเจริญนะคะ โอ้ ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว หลายพันธุ์นะคะ ต้นไม้หลายแท้ เต็มอยู่นี่ ต้นอันนี้ต้นนี้ ต้นมะเฟือง มะเฟืองส้มบ่เนาะ ร้านน้องสะใภ้เพิ่นมาขายอยู่ อยู่ทางเข้าพรเจริญนะคะ ต้นไม้หลายหลายแล้วก็ได้ กอหน่อไม้อีหยังเนาะ อันนี้เนาะ เพิ่นผัดบ่อยู่เนาะ เพิ่นอยู่ข้างนอกพุ้น ยายไปย่างเข้ามาคนเดียว <laughs> บ่ได้ถามเลยว่าพันธุ์หยัง พุ้นน่ะ หมากสีดาก็เป็นหมากแล้ว โอ้ ผู้ใดสนใจเข้ามาสอบถามเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต้นไม้ปลูก ต้นไม้ย่าง ต้นไม้หยังก็หลาย ขมกะลังก็มีพุ้นน่ะ ต้นมะขาม ต้นสะตอก็มี ป้าผัด เอ้ย ปู่ผัดฟาดไปทางอื่น นี่เราบอกว่าให้มาแวะนาเพิ่น บ่มา แล่นไปแต่ทางอื่น <laughs> บอกอยู่ว่ามาแวะเด้อ หลาน นาก็มี ต้นมะยม โอ้ มีหลายต้น อันนี้ต้นมะเงาะต้นเท่าไหร่นะ นะ ต้นจักบาทนี่ เพราะว่าต้นมันใหญ่ มันตายหั้นนะ เขาสิเอามาแซมไว้อยู่ เอามาปลูกไว้อยู่ ลูกสาวมันมาปลูกไว้ให้มันตาย ต้นมันใหญ่ มันสูงเกินหั้นนะ ข้อยว่ามันสูงแล้วมันตายว่ะ ข้อยก็หดน้ำคู่มื้ออยู่ มันยังตาย อุ้ย อันนี้ล่ะคุณน้อง พวงแสดได้นี่เนาะ พวงแสดนี่เท่าไหร่คุณน้อง คุณน้า
อะไรจ้า
พวงแสดเท่าไหร่
ต้องแสน150เลยป้า
ฮะ
150
150
150อ๋อ
ต้องแสนเป็นไม้ประดับหน้าบ้าน
เข้าใจอยู่
รถได้อยู่ดอกหว้าเว้าซื้อ
<laughs> เอาเพียต่อบ่
เหลืองชัชวาลบ่มีบ่เหลืองชัชวาล เพราะว่าเอ้ยปู่เพิ่นอยากได้
โอ้ยปูได้ลงรัฐบาลบอก
เหลืองชัชวาล
มีดอกป่าพวกไม้ประดับนี่ต้องสั่ง เพราะว่าเอามาไว้เลยบ่ได้
ข่ อยถ่ายคลิปเด้อนี่เด้อ โฆษณาให้
ก็อย่าไปไล่สดเลยจะไปไล่สด
ข่อยไปลง YouTube ข่อยได้นี่ <laughs> มาเอาน้ำหอมมานี่ <laughs> ร้านไทยกันเอง <laughs> ร้านพี่น้องร้านไทยกันเองก็เลย ถ่ายโฆษณาให้น้องไผ่อย่างดีเลยป้าก็ได้
อันยาวม่วงค่ะตัวนั้นค่ะ
โอ้นี่เด้
เอาสิเบี้ยให้ยาต้นกินแล้วได้เราไปลงมันจะงามเร็ว ที่เอาจากต้นเอาหลายบ่ โอ้ มันมีจำกัดหรอ นั่นยาวม่วงค่ะ
ต้นอันนี้ปลูกมันติดละงามงามเลยนี่ เดี๋ยวรอสักครู่เด้อ
รถตะกอนสิ
<laughs>
เอาอันนี้เพิ่นคือการซับมันจะ
เห็นแล้วต้นมะงอกก็ได้
ตัดให้มันแตกมันออกหลายจ้า ต้นแล้วก็ได้กว่านี้ ต้นละ20จ้า
กุหลาบ อยู่เฮือนก็หลายหลายงามมันน่ะพุ่มเดียวค่อยตัดอันไปซ้ำไว้จักมันสิติดบ่ติด จักมันสิอันงอกให้บ่
มันออกมามันเป็นอันพวงหนึ่งสีส้มมันบ่
จ้าจ้านั่นล่ะ งามอยู่เฮือนนั่นข่อยกำลังเฮ็ดอันนั่นให้ขึ้นให้มันขึ้นสูงๆแล้วย่อยลงมานี่โอ้ยงาม
งามเด้
บาดมันบานแล้วงามอีหลี
โกบักนาวโกบักกูด
อัน ฮะ
โกบักนาวโกบักกูด
80ค่ะ
มักนาว
ฮะ ใช่
80 บาท
โกบักกูด
จ้าไรเมล็ด
มะกรูดบ่
โกบักกูดอยู่ทางใด
มักนาวไร่เม็ดแล้วว่ะ
ทางใดโกบักกูดบัดมีอยู่บ่
มะกรูดมันก็ต่างกันตัวขนาด ต้นมันก็ต่างกันอยู่
พูดบอกโกบักกูดบ่ให้ทางใด
สิแม่นเออๆฮะแม่นบ่ล่ะ
ทางว่า
มันก็ต่างกันอยู่เด้ หลานให้ข้อยไปปลูกเทื่อหนึ่ง ต้นมะกรูดเพิ่นว่าเอาไปปลูกมันบ่แม่น <laughs>
แม่นอยู่บ่บ่แม่นตัวพี่บ่แม่
พู้นล่ะพู้นล่ะเออแม่นตัวนั้น ตัวนี้มักนาว จ้าตัวนี้มักนาว
โตเท่าใดแล้วโกบักกูด
จัก ต้นเท่าไหร่นะ มะกรูดต้นจักบาท
80จ้า
80 บาท ปลูกต้นหนึ่งก็เหลือกินเด้อ <laughs> เอาหน่อไม้อยู่ข้างหลังหน่อไม้อีหยังน่ะ ฮะ หน่อไม้อยู่ข้างหลังซุ่มมันใหญ่ๆหั่นหน่อไม้หยัง
โอ้หน่อไม้กิมซุง
โอ้
กิมซุงสร้างบก
โอ้ ป๊าดผักหวานก็ใหญ่คักพู้นน่ะ เป็นตาได้กินแล้วเราเอาไปปลูกนี่ก็ได้เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดกระบอกสูงสูง ข้อยว่าเขาสิเอาหยังเนาะมื้อก่อน เอาแต่อันนี้ก่อน ข้อยไปซ่อมเครื่องข้อยอยู่หั้นนะบ่แม่นหยังดอก ย้านเงินค่าซ่อมเครื่องบ่พอ <laughs> ข้อยก็เลยทอมไว้ซะก่อน เบี้ยมะเขือ เบี้ยมะฮุ่ง โอ้ย คืองามแต่มะเขือเนาะ เขาได้อันนี้แล้ว
บักหุ่งหยังนี่บักหุ่งเตี้ย
เตี้ยค่ะเตี้ย
แต่ละของป้าหยิบเอาไว้หั่น
นี่จ้ะ
เออเอาไว้ให้เด้อ
ถ้าธรรมดา10 บาท
ได้อยู่ไสธรรมดา
นี่ จำเริญแท้เป็นธรรมดา
เอาเราไปหยิบออกจากไสล่ะบัดนี้
อันนี้ของคนเตี้ย ปุ้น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 
ยับเอาเด้อ ไปหยิบออกมาแล้วไปบ่รู้จักหม่องแล้วนี่
ค่ะเดี๋ยวค่ะ เอาต้นเดียวบ่จ๊ะ
ต้นเดียวไปลองเบิ่ง ก็อึดต่ำ
จักพันหยังพันนั่น พันแขกดำเบิดธรรมนา
มันปนกันกับดำเนินจะอยู่นำกัน
อ๋อ ซุมนี้ต้นใหญ่แล้วเนาะ
เอาที่มาใส่บ่
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ